สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะ มื้อนี้เฮากลับมาอยู่กันในเกม High School Simulator 2018 นั่นเอง เย้ และในครั้งนี้ผมสิพาทุกคนไปสำรวจแมปนี้นะครับเนาะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ผมได้เล่นไปก่อนหน้านั้นนะครับ ทั้งหมดสองคลิปครับทุกคน คลิปแรกน่ะอยู่เลาะๆเริ่มต้นการเฮ็ด YouTube เลยครับ เป็นคลิปที่ผมเปิดกล้องเล่นครั้งแรก แต่ว่าภาพกับกล้องกับภาพเล่นเกมไปบ่ตรงกันจ้า อยากสิบอกอยู่ทุกคน ก็เป็นคลิปแรกนะครับเนาะที่ผมได้เปิดกล้องนะครับเนาะ เป็นคลิปที่ผมเล่นเกี่ยวกับเกมนี้แหละ แต่ว่าเป็นการฆ่าคนในโรงเรียนครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมสิพาทุกคนไปสำรวจแมปในเกม High School Simulator 2018 นะครับเนาะ ว่าแต่ละแมปมันมีหยังแน่ แต่ละสถานที่มันมีหยังแน่ซั่นดอกนะครับเนาะ ตามที่ผมตอนนั้นผมอธิบายไว้เนาะครับเนาะว่ามันสิมีพวกสระว่ายน้ำ พวกโน่นพวกนี้ แต่ว่าผมบ่ทันได้ไปพาไปสำรวจครับ แต่ว่าเกมนี้ผมสิพาทุกคนไปสำรวจ เอาเป็นว่าไปเล่นกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เอาละครับ เฮามาฮอดหน้าหลักของเกมเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน และนี่ก็คือตัวละครของเฮาครับทุกคน ตัวละครของเฮาอยู่ในบ้านน้อยๆหลังหนึ่ง แล้วเฮาก็พร้อมที่จะไปโรงเรียนครับ แต่ว่าในครั้งนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจสถานที่ต่างๆนะครับเนาะ แต่ว่าคลิปที่แล้วนี่ที่ผมเล่นก็คือผมแค่อธิบายไปก่อนนะครับเนาะว่ามันมีสถานที่หยังแน่ แต่ว่าในครั้งนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจและลงพื้นที่ด้วยตัวเองครับทุกคน และหลังจากนั้นผมจะพาทุกคนไปฆ่าคนครับทุกคน โอ้โห เว้ามาแล้วสะพรึงกลัว ก่อนที่เฮาสิไปนะครับ ว่าเฮามาปรับเปลี่ยนอันนี้ก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนนี้ลงก่อนนะครับทุกคน ปรับเปลี่ยนเงา ปรับเปลี่ยนเลือดนะครับเนาะ เวลาเฮาฆ่าคนมันจะได้สมจริง แล้วก็เวลาเฮาย่างไปย่างมาก็สิมีความแบบเป็นเงานิดนึง เอาเป็นว่าไปกันเลยดีกว่า โอ้โห แหลกเหมือนกันนะจ๊ะ อ้าว เงาบ่มี เฮาต้องปรับเปลี่ยนเงาครับ เดี๋ยวเงาอยู่ไหนวะ Shadow Loose อันนี้เอาแล้วนะฮะ เงามาแล้ว มา เอาละครับ เข้าไปในโรงเรียนก่อนครับทุกคน โรงเรียนเฮามีทั้งหมดสองชั้นครับ โอ้โห เล่นเกมนี้เราคิดพ้อตอนเล่นนี่ครั้งแรกเลยวะ โอ้โห กลุ่มสตรอเบอรี่อีกเช่นเคยครับทุกคน เฮ้ย บ่สมหัวบ่พื้นกันอีกแล้วเด้นี่ เบิ่งทรงแล้ว เอาเป็นว่ามื้อนี้บ่ได้สนใจครับทุกคน พามาเบิ่งห้องกันเลยดีกว่าว่ามันมีห้องหยังแน่ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนครับทุกคน ชั้นข้างล่างนี่เป็นห้องเรียนเบิดเลย นี่ก็เป็นห้องเรียน ฝั่งทางนี้ก็เป็นห้องเรียนคือกันครับ มันอาจจะมีหลายห้องอยู่เนาะ นี่ห้องเรียนหมดเลย ประมาณนี้ มาเบิ่งชั้นสองกันดีกว่า <laughs> ชั้นสองปะนะ ชั้นสองกันดีกว่าครับทุกคน <coughs> มันมีอะไรบ้าง ชั้นข้างเทิงอาจจะเป็นห้องประชุมครับของรุ่นพี่นะครับเนาะ เอาละ ชั้นนี้ละ อันนี้ก็จะเป็นห้องผู้อำนวยการครับ หรือ ผอ. นะครับเนาะ จะอยู่ห้องนี้เลย ห้องนี้บัดนี้มันมีหยังแน่ห้องนี้ ห้องนี้ก็เป็นห้องเรียนครับ ครับทุกคน สองห้องนะครับเนาะ เอาละครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเรียนสองห้อง แต่ว่าฝั่งทางด้านนี้จะเป็นห้องพวกวิชาการ ห้องวิชาแต่ละต่างๆนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิชาดนตรี อันนี้ก็จะเป็นวิชาเฮ็ดอาหารนะครับเนาะ มีครูพร้อมแต่ละสาขาวิชานั้นๆนะครับเนาะ อันนี้วิชาศิลปะประมาณนี้ครับ หืม ห้องน้ำโรงเรียนหยังบ่มีประตูปิดนี่ โอ้โหย อะไรยังไง อื้อหือ โถส้วมตั้งกลางซะด้วย ไม่ได้นะ โรงเรียนแบบนี้มันไม่ได้มาตรฐานเลย และห้องนี้เราจะเป็นห้องปฐมนิเทศครับทุกคน ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับเนาะ ใครที่เรียนสายทางด้านตัดต่อก็สามารถมาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับทุกคน และห้องสุดท้ายที่พาไปเลยคือห้องไลบรารีนะครับ หรือที่เรียกว่าห้องสมุดครับทุกคน ทุกมื้อนี้บ่ค่อยจำเป็นแล้วครับทุกคน เพราะว่ามีโทรศัพท์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเฮาครับทุกคน เอาเป็นว่าใดๆ เฮาก็เข้าห้องสำรวจครบทุกห้องแล้ว ไปเบิ่งห้องชั้นล่างกันเลยดีกว่าว่ามันมีหยังแน่นะครับเนาะ โอเค ไปดูชั้นล่างกันเลยนะจ๊ะ ชั้นล่าง สิ่งที่พาไป โอ้ย อะไร ฉันต้องเข้าสอนพวกนี้ซะแล้ว ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยจะเข้าเรียน พวกเราไปตามมันมา โอ้โห นำนักเรียนมาเรียนหนังสือครับทุกคน บ่ค่อยสิมีไผเรียนนำวิชานำเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็คุม เอา อีกคนนึง เฮ้ย เฮ้ย ครูไปหรือยังอะ เฮ้ย ครูเข้าห้อง พวกเราซวยแน่ๆ อุตส่าห์ว่าจะหลบหนีหรือจะโดดเรียน โอ้โห พวกนี้มากันโดดเรียน เฮาก็โดดเรียนคือกัน เฮาก็บ่เข้า เพราะว่าเฮามื้อนี้เฮาจะมาสำรวจเนาะ ห้องนี้เป็นห้องปฐมพยาบาลครับทุกคน มีครูพร้อม มีหมอ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องพักครูนะครับเนาะ ห้องพักครูคือบ่มีคอมพิวเตอร์ว่ะ เออ <laughs> มันก็เป็นระบบของเกมนะครับเนาะ เอามาดูต่อไป อันนี้เป็นห้องครัวครับทุกคน เอาละ ได้ก็สำรวจห้องทุกนี้ครบทุกห้องแล้วครับทุกคน ไปเบิ่งข้างนอกกันเลยดีกว่าว่ามีห้องนั้นแน่ อันนี้ก็จะเป็นสนามเทนนิสนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสนามวอลเลย์บอลประมาณนี้ ฝั่งทางด้านกว้างๆ ก็จะเป็นพวกสนามฟุตบอลนะครับเนาะ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับ ใครที่เรียนวิชาการว่ายน้ำก็สามารถมาเล่นน้ำนี้ได้ โอ้โห สามารถฝึกหัดได้เลยกับครูคนนี้ โอเคครับ ได้ก็สำรวจครบทุกอย่างแล้วนะครับเนาะ เอาเป็นว่าแผนเด็ดของเฮาคืออิหยังไปบ่ได้นอกจากมีด มา พร้อมฆ่านะฮะ ในครั้งนี้ในการที่เฮาสิฆ่า เฮาสิบ่ใช้มีดบ่ใช้หยังนะครับเนาะ ผมสิใช้อีกวิธีหนึ่ง ซึ่งสามารถฆ่าคนได้ง่าย แล้วก็บ่เฮ็ดให้แบบเสียเวลาในการติดๆ ขัดๆ เนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าไปเบิ่งกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นชั้นดาดฟ้าของโรงเรียนครับทุกคน โอ้โห ทำไมเธอไม่เข้าเรียนน่ะ ข้างล่างเข้าหมดแล้วนะ แต่เธอก็ยังบ่เข้า เป็นหยังเฮาสิเข้า บ่มีทางดอก ปะโถ ปะโถ โถ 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 ก็ใส่ไปเลยนะฮะ อันนี้หมวกแมวครับทุกคน ซึ่งหมวกนี่มันมีพลังวิเศษ ก็คือเฮาสามารถปล่อยพลังจั่งซี้ได้ แต่ว่าคนเห็นเขาสิตกใจนะครับเนาะ เฮานี่ เวลาสิฆ่านี่ เฮาต้องแบบพยายามสังเกตคนดีๆ คันมันมีเครื่องหมายอัศเจรีย์ขึ้น เฮาต้องฟ้าวฆ่านะครับเนาะ บ่งั้นมันสิแจ้งตำรวจโทรจับเฮาได้นะครับเนาะ โอเค รู้เคล็ดลับในการฆ่าแล้ว ต่อจากนี้เริ่มต้นที่ห้องแรกก่อนก็แล้วกัน เนี่ย ความโหดร้ายเราไม่ปราณีใครทั้งนั้น ขออนุญาตครับ เอ้ย อะไรนะ อ้าย โอ้โห ครูพวกเราตายแล้ว อะไรเงี้ย โทรแจ้งตำรวจเร็ว ฉันไม่โทรแล้ว ฉันหนีดีกว่า หนีก็ไม่หนีพ้นนะจ๊ะ โอ้โห ทุกคน ขนาดเฮาใส่นี่มันยังมีการแลกติดๆขัดๆอยู่ครับทุกคน ต้องเฮาไปใส่มีดครับทุกคน โอ้โห เสีย โอ้ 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 มันเห็นแล้วครับทุกคน มันเห็นแล้ว ไม่ เฮ้ย มันเห็นเราวะ เห็นได้ถึงวะ อ๋อ แสดงมันออกจากห้องนี้มันมาเห็นเลยพอดีเลยวะ โอเค ผมบ่ปล่อยให้มันรอดแท้งานนี้ ตายไป มีคนสิแจ้งตำรวจ ต้องฝากจัดการให้มันรวดเร็วที่สุด โอเค ห้องนี้ผ่านไป ไปเบิ่งห้องนี้กันดีกว่า ห้องนี้เป็นห้องพักครู เออ ห้องพักครูนะ ห้องผู้อำนวยการ ตายไปเลย ผอ. บริหารโรงเรียนก็บ่ดี เออ โอ้โห ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับทุกคน สงสัยคนทั้งโรงเรียนสิฮู้แล้วครับว่าเฮาฆ่าคน อ้าว ไม่รอดสักราย มาโลดว่าตำรวจ มาโลดตานี่ บ่ย้านแท้แน่นอน เอาละครับ ลงไปชั้นล่างกันดีกว่าครับทุกคน ว่ามันสิมีหยังเนาะครับเนาะ มันไม่มีอะไรนอกจากไอ้พวกนี้มันวิ่งขึ้นไปบน ดูข้างบน ดูเหตุการณ์ระทึก แต่มันก็ตายเก่า โอเค ตายมันเบิด โอ้โห เกมนี้ข้อเสียอย่างเดียวคือเวลาเฮาฆ่าคน มันสิตายครับทุกคน มันก็สิแลกเนาะครับเนาะ ค่อนข้างสิแลกอยู่ในระดับหนึ่ง ชึบ ชึบ ตายไปแล้วนะฮะ บ่ค่อยได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ว่า หรือว่าเฮาบ่ได้ตั้งค่าดีไว้ เชี่ย ตาย โอเค เหลือห้องใดนี่ อี กลุ่มสตรอเบอรี่ เว้าพื้นกูอีกแล้ว ตายยก รวมหัวกันตายเลย <laughs> โอ้โห ทุกคน มันเห็นได้ยังไงอ่ะ อยากรู้ มันเห็นโดยวิธีใด โอ้ โอ้ แหลกแท้ แหลกแท้ มันแหลกคักแท้บาดนี้ เอา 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 <laughs> แหลก บ่ค่อยจะเป็นตาเล่นเลย แหลก เอา ออกจากห้องเรียนก่อนทุกคน ออกไปอยู่ข้างนอก แชวบ อื้อหือ ช่วยด้วยค่ะ มีคนฆ่าเราค่ะ อ้าย จะหนีแล้วจ้าแม่สาวน้อย เออ ตายหน้าโรงเรียนซะเลย เป็นผีเฝ้าหน้าโรงเรียนนะ ว้าย ฉันก็หนีเหมือนกันค่ะ ไม่อยู่แล้ว โอ้ จะหนีไปไหนแม่สาวน้อย มาฆ่าฉันดีๆ เออ ตัวนี้มันก็จะหนี เอ้า ไม่ทันได้ปล่อยพลังวิเศษก็ตายซะงั้น <laughs> ก็เป็นจะไดกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะ คันผมฆ่าไปเรื่อยๆ ก็สิบ่ไหวครับ ทุกคนคงสิรู้กันดีนะครับว่าเกมนี้มันค่อนข้างสิแหลก เวลาเฮาฆ่าคนนี่ คนนี่ค่อนข้างสิแบบตายเป็นกือ แล้วเฮาก็สิมีความแหลกนะครับเนาะ บ่ว่าสิการฆ่ารูปแบบใดก็ตาม มันก็สิเฮ็ดให้เฮาแหลกแล้วก็ฆ่าได้ยากที่สุดครับทุกคน ก็เป็นว่าสำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แต่ว่าเกมนี้มันบ่ค่อยสิมีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับเนาะ เป็นเกมตั้งแต่ปี พ.ศ. 2018 ครับทุกคน ก็ได้ๆก็สิจากกันไปนะครับเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมและเกม High School Simulator 2018 ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย คลิปแรกที่ผมเล่นเลยตอนนั้นยังจำได้